พื้นที่แบบกว้างใหญ่มากเลยครับเนี่ย โหใหญ่มาก แดดเริ่มจะร้อนแล้ว แดดฮ้อนอีหลีครับมื้อนี้ ประวัติวัดจันทารามท่าซุงหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน พระมหาวีระถาวโร หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำเล่าว่า พระท่านบอกว่าวัดนี้มีมานานสมัยพุทธกาล ได้ให้พระมหาโมคคัลลานะอัครสาวกฝ่ายซ้ายมาเผยแพร่พระธรรมคำสั่งสอนในพระพุทธศาสนาอันมีศีลสมาธิปัญญาเป็นต้น ตั้งแต่อดีตมา วัดท่าซุงมีพระอรหันต์เจ็ดสิบองค์เคยรุ่งเรืองมาแปดสมัย หมายความว่าตั้งแต่สมัยพุทธกาลมารุ่งเรืองบ้างทรุดโทรมบ้างสลับกันไปลุล่วงมาถึงสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์วัดทรุดโทรม จนกลายเป็นวัดร้าง หลวงปู่ใหญ่ชื่อเดิม หลวงปู่ปานธุดงค์มาถึงเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พศ สองพันสามร้อยสามสิบสอง ท่านปักกลดรับการใส่บาตรของชาวบ้าน ชาวบ้านนิมนต์ขอให้ท่านอยู่เพื่อบูรณวัด เวลานั้นตรงกับสมัยรัชกาลที่หนึ่งสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชครองราชย์ได้ปีที่เจ็ด ท่านเริ่มจากการบูรณะพระอุโบสถ และวิหารเก่า ที่อยู่คู่กัน โดยมีพ่อค้าชาวจีนเร่ขายของมาทางเรือชื่อเจ๊กเสงมาช่วยก่อสร้างด้วย ซึ่งต่อมาท่านได้บวชและเป็นเจ้าอาวาสต่อจากหลวงปู่ใหญ่ ความที่ท่านชอบฉันขนมจีนเป็นประจำใครๆก็เรียกท่านว่า หลวงปู่ขนมจีน ปัจจุบันนี้มีรูปปั้นและมณฑปอยู่บริเวณหลังพระอุโบสถใหม่ใครจะมาบนบานท่านก็ต้องใช้ขนมจีนกับน้ำยาถวาย หลวงพ่อพระราชพรหมยานได้กล่าวไว้ว่า ให้บนคู่กับหลวงปู่ศรีวลีเพราะทั้งสององค์มีลาภมาก หลวงปู่ศิวลีให้ใช้ข้าวหม้อแกงหม้อไว้ในตอนเช้าไหว้ในตอนเช้า เมื่อเสร็จแล้วให้ลาของถวายเหล่านั้นนำไปถวายเพลพระภิกษุสงฆ์อีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะได้อานิสงส์สังฆทานไปด้วยจะทำให้ได้บุญมากขึ้น พระอุโบสถเก่าในปัจจุบันไม่มีการลงสังฆกรรมแล้ว จึงเปิดให้พุทธบริษัทเข้ากราบพระประธาน และชมความงามของภาพจิตรกรรมฝาผนังพุทธประวัติและกราบหลวงพ่อ ปราโพพระพุทธเจ้าให้ลาภ และหลวงพ่อคามวาสีพระพุทธเจ้าโปรดชาวบ้านถึงบ้าน วิหารหลวงพ่อใหญ่ วิหารหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ โอ้ นี่เป็นระฆังใหญ่ยักษ์มากเลยครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะครับ เนี่ย แปลกมาก เหมือนต้นดอกเข็ม อ๋อ ชื่อต้นโศกน้ำนะครับ โศกน้ำ ตรงนี้ก็จะมีมุมร้านกาแฟด้วยนะครับ อุทัยธานี อ่านว่าอะไรตาสิงห์เหรอ ด้านบนนี้เหมือนอะไรนะ เหมือนดิสนีย์แลนด์เลยนะครับ แต่ว่าเป็นทรงเจดีย์
โอ้โหแบบ แทบขาดใจอะร้องไห้แบบ เหมือนแบบรักษาหน้าที่ไม่ได้ อืม อืม เขายังไม่ถึงเวลาเราไงเขาคงยุคต่อไปไง แต่กลายเป็นว่าต้องมาแบบ เวียนว่ายไปหมดเลย อืม ก็เนี่ย อยู่อยู่กับผู้การอยู่ตอนนี้พอมีเรื่อง อืม อืม เรากำลังเรียนเรียนธรรมะอยู่อะสักอย่างนั่นแหละเหมือนประมาณ เป็นป่าจ้ะอยู่ในป่าเลยกลางป่าเลย ใช่ถูกต้อง ใช่ คือแบบ อืม แบบ กำลังหนีแล้วแบบ มันตามมาแบบประชิดอะ แล้วแบบแม่ไปทำเลยนะแล้วมันแบบ อกแตกเท่านั้นแหละแบบสุดเลยอะ อืม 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 ป่าครับอยู่ในป่าเป็นเหมือนแบบทุ่งทุ่งแบบ ทุ่งที่มีต้นไม้ไม่ไม่มีต้นไม้เยอะ